แมนซิตี้ส่อเค้าไร้ขุนพลตัวกลั่นมากถึง 13 รายในเกมต่อกรกับแมนยูไนเต็ดทำศึกคอมมิวนิตี้ชิลด์ในวันเสาร์นี้ แมนซิตี้แชมป์พรีเมียร์ลีกเตรียมฟาดแข้งกับแมนยูไนเต็ดแชมป์ FA คัพที่สนามเวมบลีย์แย่งโล่การกุศลก่อนที่ซีซั่นใหม่จะเปิดฉากในสัปดาห์ถัดไป อย่างไรก็ดีแม้จะผ่านการลงสนามในเกมปรีซีซั่นไปแล้วแต่สื่อเมืองแมนเชสเตอร์เผยเมื่อ 7 สิงหาคมว่าเรือใบสีฟ้ายังไม่มีความพร้อมเนื่องจากนักเตะหลายรายที่ได้พักจากการรับใช้ชาติในเกมยูโร 2024 เพิ่งกลับมารายงานตัวหมาดๆและไม่ฟิตมากพอที่จะบู๊กับผีแดงแน่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากเทียบจากไลน์อัพแมตช์ชิง FA คัพที่ทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอลาประชัยให้กับทีมของเอริกเทนฮักก็เป็นที่คาดกันว่าเสาร์นี้แมนซิตี้จะเหลือนักเตะตัวจริงจากเกมที่ว่าออกสตาร์ทแค่ 4 ราย แมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวระบุว่า4สตาร์ของถิ่นเอติฮัดสเตเดียมอย่างฟิลโฟเดน โรดี้ ไควอลเกอร์และจอห์นสโตนยังไม่ได้เดินทางกลับมาซ้อมกับทีมจึงน่าจะพลาดเกมที่เวมบลีย์แน่ นอกจากนี้อีก 8 รายอย่างซาวินโยนักเตะใหม่ตลอดจนเควินเดอบรอย นาธานอาเก้ มานูเอลอาคันจี รูเบนดิอาส แบร์นาโดซินวา มาเตอุสนูเนส และเชเรมี่โดกู เพิ่งกลับมาซ้อมหมาดๆจึงไม่น่าจะได้ลงเล่นเป็นตัวจริงฟัดกับผีแดง ด้วยเหตุนี้จึงทำให้คาดว่าเรือใบสีฟ้าจะมี 4 นักเตะตัวหลักได้ออกสตาร์ททั้งสเตฟานออเตกา ยอสโก กวาดิโอน มาเตโอ โควาซิต และเออร์ลิ่ง ฮาแลนด์ ขณะที่รายอื่นๆที่มีแววได้ลงเล่นที่เวมบลีย์ประกอบไปด้วยแจ็คกรีลิช ออสการ์บ๊อบ ริโก้ ลูอิส และเจมส์แมคเคที่ แฟนๆแมนซิตี้มีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ